มากันค่ะ มาเปิดกล่องสุ่ม <laughs> เสน่ห์พกได้นะ จะได้อะไรนะรอบนี้ รอบที่แล้วได้นางกวักแมว รอบนี้ได้ ความรวยพกได้ เย่เย่เย่ เป็นอะไรนะคะ ข้อมือเนาะ เออ ชอบอ่ะ หินมงคลนะ <laughs> ถูกใจอ่ะ สร้อยข้อมือนำโชค พลังแห่งความเชื่อมั่นจงมาสู่คุณนะคะ เพิ่มพลังใจสติปัญญานำพาความร่ำรวยกิตติยศชื่อเสียงนะ แก่ผู้สวมใส่นะคะ โชคดี โชคดีพกได้นะ ชอบอ่ะ <laughs> ถูกใจ